สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับ M TITAN อีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนเกร็ดเล็กๆน้อยๆเรื่อง แฮนด์ครับผมแฮนด์สกูตเตอร์ครับ เจ้าแฮนด์สกูตเตอร์แบบพับได้เนี่ย ปัญหาหลักๆที่เราเจอกันก็คือ มันจะหลวมครับ ระหว่างข้อต่อตรงนี้กับตรงนี้ทำให้ดู เวลาเราพับ แฮนด์สกูตเตอร์เนี่ย เวลาเราพับก็จะอยู่ในลักษณะนี้ แต่เมื่อเรากางออก จะพบว่า แฮนด์มันหลวม ทีนี้เราก็มีเทคนิคมาฝากกันนะครับวันนี้ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า ต้องทำยังไง ให้แฮนด์นั้นหายหลวมกัน อันดับแรกก็ดึงแฮนด์ลงมาครับ ทั้งสองฝั่งเลยดึง แล้วสังเกตน็อตที่อยู่ข้างในนี้ไหมครับ ให้เราคลายมันออก เล็กน้อยครับ ไม่ใช่ขันเข้าให้แน่นนะครับ <laughs> คือเราต้องคลายมันออก คลายออกคลายออก แล้วก็ ใส่เข้าไปอาจจะเห็นว่าสลักไม่ลงเห็นไหม เยอะเกินคลายเยอะเกินไปเราขันเข้าไปใหม่ครับ ลองดู ทีนี้เข้าได้แล้ว อ้าวยังหลวมอยู่ เหมือนเดิมครับคลายออกเล็กน้อย ทีนี้เริ่มแล้วทีนี้ให้เราดันแฮนด์ขึ้นอีก เข้าสนิทแล้วเห็นไหมครับแฮนด์จากที่หลวมๆ ก็แน่นแน่นแล้ว เห็นไหมไม่ขยับสักนิดเลยถ้าดึงออกก็หมุนเล็กน้อยเห็นไหม เวลาใส่ก็เหมือนเดิม นี่เห็นไหม เห็นไหมแน่นเป๊ะ แล้วข้างหนึ่งก็สามารถทำได้เหมือนกัน ถ้ารู้สึกว่า มันหลวม ให้ทำตามที่ผมบอกนะครับ นี่เห็นไหม ยังมีนิดหน่อย ก็คลายออกอีก โอเคเรียบร้อย ทีนี้ก็แน่นมากแล้วครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับวิธี ทำแฮนด์ให้ แน่นขึ้นสำหรับแฮนด์ที่สามารถพับได้ นี่ สำหรับ สมาชิกคนไหนที่สงสัยก็คือว่าแฮนด์ของเรามันหลวมแล้วลองไปหาส่องดูนะครับว่า มีน็อตตรงนี้สำหรับปรับตั้งหรือเปล่า ถ้ามีก็สามารถทำตามที่เราบอกได้เลยครับ สำหรับวันนี้ ขอจบคลิปเทคนิคการ ทำแฮนด์ให้แน่นขึ้นแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ